สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับนะฮะกลับเข้ามาสู่ Qslash Channel กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับในเกม Yakuza นะครับ Like a Dragon Infinite Wealth นะครับผม Yakuza ภาค 8 นั่นเองนะฮะภารกิจต่อไปนะผมเราจะต้องไปที่ hotel นะครับก็คือโรงแรมนะผมของคุณคิริวนั่นเองเราต้องไปทางไหนวะ อะอะไร นี่อะไรอ่ะ Best Fortune ครับผมเป็น กระดาษอวยพร Take it to Kamulop นำไปที่ Kamulop คืออะไรวะทุกคนไปที่ศาลเจ้าเนี่ยครับผมเพื่อที่จะแลกเปลี่ยน แต้ม ดวง4แต้มงั้นเหรอโอ้ my god Best Fortune ว่ะ อุ้ย Shady Figure ครับผมตัวตนที่น่าสงสัย <laughs> มาอยู่นี่นี่เองนะขอบคุณที่หยิบขึ้นมาให้นะพวก อุ้ยโอ้โห นึกว่าตอนแรกนึกว่าแต่งมาสคอตตัวเล็กๆครับตัวเบิ่มเลย เฮ้ยอย่าทำให้ฉันตกใจสิ อย่าทำให้แกตกใจงั้นเหรอ แกต่างหากที่เป็นไอ้ monster ตัวใหญ่ นี่ กับคำพูดเดี๋ยวนี้นะฉันน่ะคือคามูลอบที่โด่งดังแห่งโลกนี้เลยนะไอ้โง่เอ้ย ไม่รู้เลยไงว่าฉันน่ะอยู่ที่ศาลเจ้า คามูลอบเหรอ เป็นในพวกมัสคอตของคามูโรโจใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวนั่นใช่นายหรือเปล่าอิจิบัง ก็ใช่อยู่หรอกนายเป็นใครอะ เราเคยเจอกันด้วยเหรอ แน่นอนสิว่าเราต้องเคยเจอกัน นายน่ะเคยเก็บของของพวกแก๊งโทโจให้กับฉันไง ฉันเนี่ยนะ โอ้อ๋อตอนนั้นไงจริงด้วยอ่ะ คนคนนั้นที่เคยขอให้ฉัน นำพวกของต่างๆที่ เจอ จากโทโจแคนที่เป็นพวกของสะสมของที่ระลึก เอามาให้กับมัน เมื่อตอนนั้นเขาบอกว่าเขาน่ะใส่ ไอชุดคามูลอฟนี่เพื่อที่จะปิดบังตัวตนจากแก๊งโอมินั่นเอง นายคือคนจากโทโจใช่ไหมพูดผิดนะครับ รู้อยู่แล้วว่านายต้องไม่ลืมฉันไม่ได้เจอกันนานเลยนะพวก ให้ตายสิเรามาเจอกันที่นี่ได้ยังไงเนี่ย นั่นน่ะสิ เดี๋ยวนะ นั่นแปลว่านายยังคงตามหาล่าของแบบนั้นอยู่น่ะเหรอที่ฮาวายเนี่ยนะ ฮะ ไม่แล้ว ความเคารพของฉันที่มีต่อแก๊งน่ะ ได้ถูก เขาเรียกว่าอะไรได้รับการจ่ายอย่างเหมาะสมแล้วไม่ใช่การจ่ายเป็นเงินนะครับ น่าจะด้วยอย่างอื่นนะ บทชีวิตของฉันในบทนั้นนะถูกปิดเอาไว้เรียบร้อยปิดตายไปแล้ว ฉันคิดว่าฉันอยากจะเริ่มต้นใหม่ที่อื่น แบบว่านายก็รู้ใช่ไหม ก็เข้าใจได้นะ แต่รู้สึกเหมือนนายยังจะเอาอดีตมารวมกับนายอยู่นะ แบบว่านายยังไม่ถอดชุดนั่นเลยอ่ะยังใส่อยู่เลย อ๋ออันนี้งั้นเหรอชุดนี่เหรอ จะว่าไงดีล่ะ ฉันใส่ไอ้ชุดนี้มานานเกินไปแล้วนะถ้าถอดจะรู้สึกเหมือนเปลือยเปล่าๆ <laughs> ถอดแล้วรู้สึกไม่ใช่นะฮะโอเค ยังไงใส่ชุดนี้มันก็มีประโยชน์อยู่นะ ขนาดบาทหลวงที่นั่นบาทหลวงเหรอ ฮิเซเมโกมัสคอตก็บอกว่าฉันน่าจะเป็น มัสคอตที่ดีประจำศาลเจ้าเลยแหละ เพราะฉะนั้นแล้วก็กลายเป็นว่าฉันยังทำเงินกับมันได้อยู่นะนี่มันเหมือนเป็นศิลปะไปแล้ว การใส่ไอชุดนี่มันกลายเป็นศิลปะไปแล้วงั้นเหรอ ถ้างั้นก็ ยังไงก็ตามนายก็ทำงานสุจริตแล้วนะฉันคงไม่ไปตัดสินอะไรนาย ขอให้โชคดีล่ะ ว้าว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 ก่อนที่จะไปน่ะ มีอะไรเหรอ ไอ้การ์ดดวงนั่นที่นายเจอเมื่อตะกี้น่ะ ถ้าเกิดนายเห็นมันอีกแล้วก็ เอามันมาที่นี่ได้ไหม มีใบอื่นอีกเหรอ ใช่ คือฉันน่ะอยากจะทำงานให้มันดี ก็เลยทำมันเหมือนกับว่าเป็นการ์ดอวยพร จริงๆแล้วมันน่ะถูกส่งมาพร้อมกับของที่บ้านฉัน ฉันน่ะก็เดินมากับมันอยู่หรอกแต่ว่าฉันมีงานหลายอย่างที่ต้องทำเพราะฉะนั้นฉันก็เลยเลือกทางลัด เพราะฉะนั้น ตอนที่ฉันไปถึงศาลแล้วกระเป๋าของฉันน่ะมันก็ คือ <coughs> สิ่งที่มันกำลังจะบอกนะครับคือไอ้ตัวเมื่อกี้ตัวดวงอะที่อยู่ในกระเป๋าอะคือลมพัด แตกกระจายหมดแล้วนะตอนนี้กระเป๋าโล่งเลยนะคือไม่มีสักใบครับตอนเนี้ย ประมาณนั้นนะครับสิ่งที่มันจะสื่อ <sighs> นางสารเป็นบ้าแต่ฉันเข้าใจแล้วแหละว่านายกำลังจะพูดถึงอะไร ฉันอุตส่าห์เอาเงินเดือนไปซื้อมาตั้งหลายใบให้ตายสิฉันอยู่โดยไม่มีมันไม่ได้ ฉันอยากทำให้เด็กๆแถวนี้ยิ้มได้นะเข้าใจไหมเอาโอ้ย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 เดินก็ลำบากยังจะ เพราะฉะนั้นฉันขอร้องแหละ ไอ้กระดาษใบเล็กๆนั่นน่ะ ป่านี้นะคงกระจายไปทั่วเกาะแล้ว และไง ฉันคงไม่ทิ้ง การประจำการของฉันประจำศาลเจ้าไปหรอกเด็กๆกำลังรอฉันอยู่ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ก็แค่ไปหาไอ้สลิปนั่นก็พอใช่ไหมสลิปดวงนั่นน่ะ เอามันกลับมาให้แก <coughs> ถูกต้อง แกเข้าใจง่ายดีนี่จิบัง แน่นอน แกก็รู้อยู่แล้วว่าฉันไม่สามารถจ่ายเงินให้กับแกได้หมายถึงเรื่องเงินโดยเฉพาะนะแต่ <coughs> ฉันสามารถ แลกเปลี่ยนมันเป็นของรางวัลอื่นๆได้นะ คะแนนงั้นเหรอ4 คะแนนน่ะสำหรับดวงดี3 คะแนนน่ะสำหรับดวงที่ดีเฉยๆแล้วก็2 คะแนนน่ะสำหรับดวงเล็กน้อยนะและแต้มเดียวสำหรับดวงห่วยเข้าใจยัง มันไม่ค่อยมีไอ้ใบที่เป็นดวงที่ดีที่สุดแบบนั้นหรอกนะแต่ฉันน่ะมั่นใจว่ามันจะต้องคุ้มค่าในถ้านายเอากลับมาให้ฉัน ฉันหมายความว่า ฉันเข้าใจอยู่หรอกว่านายไม่ได้มาที่นี่เพื่อเที่ยวอะนะฉันคงไม่เข้าใจผิดใช่ไหมวิงวิง วิงวิงเด้อ สำหรับไอ้คนที่แต่งตัวแบบนี้ ถือว่าค่อนข้างเข้าใจสถานการณ์ได้ดี <laughs> อย่างไรก็ตามขอให้พระเจ้า อวยพรให้กับการค้นหาของแกซะอิจิบัง นี่นะครับเอาของมาให้กับBless Dismiss นะครับผมมีทั้งหมด4แต้มนะครับผม Bad Fortune ได้1แต้มนะครับผม Modest ก็คือดวงแย่ได้แต้มเดียวนะครับผม ดวงธรรมดาได้2แต้มนะครับดวงดีได้3แต้มดวงโคตรดีได้4แต้มนะครับจับไปแล้วก็มาแลกของรางวัลกับไอ้มาสคอตนี่นะฮะโอเค ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันน่ะจะเดินมาเจอไอ้คำมูลอบตัวเดิมอีกให้ตายสิแต่ยังไงซะมันก็ช่วยเราทั้งคู่นะฉันจะพยายามหาไอ้การ์ดดวงพวกนั้นแล้วกัน Try taxi drop off at the map อ๋อเป็นป้ายเอานี่ไงครับเจอ Good Fortune ครับจัดไป เอาไอ้พวกนั้นหายไปแล้วครับไอ้พวกกุ้ยแถวนี้เดี๋ยวหลบกัน เราจะต้องไปทางนู้นถูกต้องไหมครับใช่โอเควิ่งไปเลยก็ได้นะผมว่าไม่ต้องเจอพวกกุ้ยก็ได้เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ Bad Fortune โอ้ my god ได้แต้มเดียว ซึมเศร้าครับนี่คืออะไร Ion Fragment ครับเก็บ อะไรเอ่ย Bad Fortune เอ้ยโอ้โห flashbang กูเก็บหมด ไม่สนลูกไข่ครับ เอ้ย นี่เก็บครับ Poseidon Water ไปครับ เราวิ่ง ถึงแล้วใช่ไหมหรือเปล่า มีอะไรกันเหรอ ไม่มีครับ ก็แค่ คุณรู้ใช่ไหมอะ On the lookout for trouble คืออะไรวะ อ๋อ มีพวก เป็นตัวปัญหาอยู่แถวนี้นะครับผม ฉันได้ยินมาว่าญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ปลอดภัยนะ แต่ว่าในฮาวาย ที่นี่นะอาจจะกลายเป็นสนามมวยเลยก็ได้ และเชื่อฉันเถอะ นายไม่อยากจะยุ่งกับไอ้คนพวกนี้หรอก ไอ้พวกนี้เนี่ยไม่รู้จักการสู้อย่างยุติธรรมเลยสักนิด Keeper of the City นะครับผม Special Enemy เนี่ยศัตรูที่พิเศษจะมีมงกุฎอยู่ด้านบนสัญลักษณ์ด้วยนะฮะ จนกว่าที่เราจะจัดการมันได้นั่นเองเนี่ยเลยอ๋ออุ้ยอันนี้ต้องสู้ว่ะทุกคน คือเขาบอกว่า area ใหม่ๆจะเปิดให้เราสามารถเดินเข้าไปได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจัดการในพวกกระจอกพวกนี้แล้ว No point fighting if we don't have to ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปสู้นะครับผม แต่ผมมองว่าจริง ๆ การสู้ไว้ไม่แย่นะครับผม คือผมมองอย่างนี้ทุกคน ไอ้ที่มันเป็นจุดอย่างเงี้ยครับ ที่มันบล็อกเอาไว้เนี่ย อย่างเงี้ยบล็อกไม่ให้เราเดินเนี่ยไอ้พวกนี้คุมอยู่ครับ ถ้าเราจัดการเนี่ยพวกนั้นจะหายไปถูกต้องไหมผมคิดว่าโอเคนะ แบบนี้ไม่แย่นะครับผมแบบว่า
開けてみるか。
need one key to open มี6เอาเปิดดิ
やったぜ。
อย่าตะซี่ muscle booster ครับผม อุ้ยเพิ่ม base attack
この鍵を使えば コンテナを他に
ข้ามไปครับ
まだ大丈夫。
เฮ้ย มา มา กูพร้อมครับ Iceland Bruiser ครับผม อุ้ย มัน reload ครับ เอ้ย โอ้โหเพิ่มโอ้โห มันเก่งจัดเลยเหรอ เฮ้ย โอ้มันเวล9เวล10ครับ โหแม่งตีเป็นหมู่ด้วย my god โอ้ ผมว่า Hero Flare เหรอ ไม่น่า work ครับ ผมว่า จริง ๆ นะ สู้ไม่ได้ว่ะ แม่งเอ้ยตัดใจผิดครับ run ได้ปะ เออ สวยได้อยู่ครับ คาสกัดและพวกนี้นะครับ หนีออกมาก่อนครับหนีออกมาก่อน คุณคิริวแม่ง low เลยครับทีเดียว บ้าไปแล้วครับ Aloha <laughs> เคบอก นี่ อิชิบัง ลิงก์ได้ดีเลยนี่ ฉันน่ะมาดูโปรไฟล์ของนายแล้วนะ แล้วก็เห็นว่านายมีเพื่อนมากมายเลย นายกำลังสนุกใช่ไหมล่ะ มีเขาเรียกว่าอะไรวะ มีเรื่องเกี่ยวกับแอปมากมายเลยที่นายควรต้องรู้นะ ฉันสามารถบอกนายเพิ่มเติมได้ที่ Dwarf นะ มาคุยกับฉันสิ เอาคิดดูมาด้วยล่ะ <laughs> คุณเคครับใช่ไหมคุณเคผมหลังจาก EP นี้ผมไปนั่งดู Facebook แล้วก็เจอกับ คอมเมนต์นะเขาบอกว่า เอามาจากตัวจริงนะครับผมมาจากคุณเคใช่ไหม เป็นสาวสาวหนุ่มๆนะครับสาวอไปนะครับผมที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงทีเดียวผมไม่ได้รู้จักเขานะเป็นพิเศษนะครับ ก็ ไปเจอใน Facebook มาก็แจ่มดีนะครับอุ้ยโคโคนัท โอ้โหทำอย่างนี้ได้ด้วยครับ ทำอย่างนี้ได้ก็เอาอีกครับชนแบง โอ้โหกินสดได้กล้วยครับรอบนี้ ได้บันแน่น่ะ ไป โอ้โห <laughs> ข้ามถนนแบบไม่ลงทางม้าลายครับทุกคน
ここだ。
<laughs> ทีนี้ละ
いやー、いいホテルっすよね。
โอ้ เป็นโรงแรมที่เยี่ยมไปเลยนะครับเนี่ย
落ち着かなくて逆に寝れねえ気がしてきた。
หวังว่าฉันจะได้หลับลงอย่างสบายใจนะเอาเดินมาชนครับ โอ้โทษทีพวก เฮ้ยมันขโมยอะไรไปวะ ดูมีพิรุธ
のんきなやつだ。
ให้ตายสิไอ้พวกนี้ไม่มีความเคารพกันซะเลย
やられた。
เฮ้ย
あいつスリだ。
โดนแล้วสิไอ้หมอนั่นมาขโมยของฉัน
なんですって。
ว่าไงนะครับ ไปครับวิ่ง จะได้พักอยู่แล้ว
おい、
เฮ้ย
財布返せこの野郎。
มาขโมยของแบบนี้ได้ไงวะ แล้วจะไปเรียกมันทำไมวิ่งอัดมันดีปะโถไปเรียกมันมันก็รู้มันก็วิ่งหนีดิอาจิบัง
待てやこの野郎。
เฮ้ยหยุดเลยนะเว้ย
春日、
กัสกะ
土地勘のない俺らが闇雲に追っても埒が明かねえ。
ไอหมอนี่มันรู้จักพื้นที่ดีกว่าพวกเราแน่แยกกันไปดีกว่า
ばらけて追い込むぞ。
リトルジャパンの方はこの時間工事 してるから追い込むなら南のビーチ側だ。
ที่ Little Japan น่ะมันกำลัง อยู่ภายใต้การก่อสร้างอยู่
よっしゃ、あの野郎をビーチで追い込むぞ。
เข้าใจละ ทางใต้
頼みます、桐生さん。
ไปทางทะเลแล้วกัน
わかった。
ไปเถอะโทมิสวะคุณคิริว ไปครับแยกกันไปฮะเดี๋ยวผมตามเอง Chasing Target ครับการวิ่งไล่นะฮะผม พอซ้ายไปได้แก Chasing แก you underscore skin from โอเคมันจะวิ่งอัตโนมัตินะครับ ให้ผมวิ่งไล่ล่า ไอ้ pickpocket ครับ กดให้ทันโอเคอ๋อต้องหลบเข้าใจแล้วฮะ อุ้ยหนึ่งโอเคไป มีหนึ่งด้วยนะครับเมื่อกี้ God damn it bro ไปหลบ
待ちやがれ。
โอ้ยกดผิดนะเมื่อกี้อุ้ยกูโดดข้ามคนได้ด้วยเหรอหน้านี้ หลบโอเคโอ้โหหลบยังไงให้เดินชนอยู่ <laughs> ไม่เป็นไรไป อุ้ยมันวิ่งเร็วกูอีกเหรอ หยุดด้วย ชิบหายละโทมิสวะกูล้มไปแล้วครับ วิ่งไล่ตามทันอยู่ครับ อีมันโยนของใส่ไอ้เวน
ここは通さん。
ไปไม่ได้แล้วแหละไอ้โง่ไม่ จับล็อกครับสวยงาม นี่
桐生さん、
คุณคิริว
中身確認してください。
ลองเช็คของข้างในดูครับ
ああ、助かった。
ขอบใจมาก
I don't recognize you.
ฉันจำแกไม่ได้เลย นะ
Do you come from the mainland?
มาจากเมนแลนด์เหรอ
Not here, a guy like me won't die of exposure.
ก็ ใช่
There's work here, too.
มันมีงานที่ นี่ด้วย
At least that's what I heard.
อย่างน้อยๆฉันก็ได้ยินมาแบบนั้นนะก็เลยมาที่นี่ คุณคาสกะไม่ใช่คุณคาสกะคาสกะทำไมไม่ปล่อยมันซะล่ะ
そいつを離してやってくれ。いいんすか？
แน่ใจเหรอครับ
警察に突き出すのも面倒だ。
ฉันน่ะไม่อยากพาไอ้นี่ไปที่สถานีตำรวจแล้วนะวันนี้เราเจอมามากพอแล้ว
いろいろあったからな。さっさと寝たいんだ。
ฉันแค่อยากนอนเท่านั้นเอง
へへ、桐生さんも結構優しいっすよね。
เฮ้ย ตำนานก็ใจดีเป็นใช่ไหมครับเนี่ย
もうすんなよ。俺、
ได้ยินไหมล่ะพวก
もう行け。
เลิกทำซะเข้าใจไหมใส่หัวไปได้แล้ว
ああいう連中は多いのか。
คนแบบมันเยอะเลยเหรอแถวนี้นะ
地上の楽園なんて言われるけどよ。
ก็วันหนึ่งในสวรรค์ฮาวายก็เป็นแบบนี้แหละครับผมนะที่นี่นะมีพวก homeless เยอะมาก
ハワイはアメリカで一番ホームレスが多いんだ。そのくせ物価はべらぼうに高い。噂じゃ、
พวกเขาเน่ะไม่มีเงินเพื่อใช้ชีวิตก็เลยต้องทำแบบนี้กันนะ
アメリカ本土の州が自分とこのホームレスをハワイに誘導してるって話もある。はした金をつかませて、地上の楽園ハワイで人生をやり直そうっ
หลายๆคนอาจจะบอกว่าเรามาเริ่มใหม่ที่ฮาวายกันเถอะ
て綺麗事を並べてな。
แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ชีวิตพังกันหมด
要は自分とこから出た厄介者をこっちに押し付けてるのさ。
บางทีตรง mainland เขาอาจจะรู้ว่าวิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดคือส่งพวกนั้นมาที่นี่นะ
その結果が最近の
地上の楽園、
แม้มันจะฟังดูเหมือนเป็นสวรรค์แค่ไหน
その実態はアメリカの吹きだまりってか。
ประเทศของเราก็ยังจัดการกับคนพวกนี้อย่างกับขยะเลยสิ
知ってるか？北太平洋には大きく4つの主要な岩があるんだけどよ。
ก็ลองคิดดูสิครับ 4 สิ่งหลักๆใน North Pacific เลยนะ
ハワイはその渦の中心にあるんだ。だから
4 สิ่งหลักๆหมายถึง 4 ประเทศเหรอ
そのバカでかい海域に漂うゴミが全部ここに流れ着くのさ。
สุดท้ายแล้วขยะที่มาจากทุกๆทิศทุกๆทางเนี่ยก็มันติดอยู่ที่ฮาวาย
文字通りハワイはゴミが流れ着く場所なんだよ。
ฮาวายเนี่ยคือที่ที่เราขยะทั้งหลายมาเพื่ออยู่และตายที่นี่
お情けをかけるのもご結構だけどよ。
คุณอาจจะสงสารไอ้พวกนี้ยังไงก็ได้
きっとあいつはまたやる。
แต่เดี๋ยวพวกมันก็จะทำอีกอยู่ดีเพราะนั่นเป็นวิธีเดียวที่พวกมันจะมีชีวิตรอดต่อไปได้
それしか生きる方法がねえんだから。
นั่นเอง น่าสงสารนะครับผม คือไม่มีทางเลือกในการใช้ชีวิตนั่นเองครับ คือมันทำได้แค่นี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
茜さんは10日も前から
อะไรนะครับ คุณอาคาเนะ
あの家には帰ってなかっ
หายไปถึง 10 วันเลยเหรอครับ
た。ああ、
ผมยังไม่เจอเขาเลยนะ
大道実派の調べによると、そういうことらしい。
ก็ใช่ ตามสิ่งที่องค์กรไดโดจิ
でも
ได้ข้อมูลมาก็ตามนั้น
千歳はそんなこと一言も。
แต่มันไม่เห็นเหมือนกับที่จิโตเซบอกเลย
お前をはめたメイドだ。
ไอ maid คนนั้นน่ะมันหลอกแกใช่ไหมล่ะ
はい。あの晩も
ใช่ครับ
茜さんは明日帰るって言ってたんですよ。
คือเธอบอกกับผมว่าเดี๋ยวอาคาเนะก็กลับมาแล้ววันพรุ่งนี้
そもそも、その千歳って女は本当にメイドだったのか？
หรือว่าจิโตเซเป็นคนไม่ดีหรือเปล่า นี่ไอผู้หญิงที่ชื่อจิโตเซน่ะเป็น maid จริงๆหรือไงถ้าเป็นฉันแล้วก็
主人の客人、まして実の息子に男性強盗なんて仕掛けるわけねえだろ。
ฉันมั่นใจเลยว่า
でもよ、
ถ้าเป็น
じゃあなんで千歳はあの家にいたんだ。
ลูกจ้างแล้วก็คงไม่ไปปล้นลูกชายของเจ้าของบ้านแบบนั้นหรอก
それは知らねえ。
แล้วเขาจะทำแบบนั้นไปทำไมเรา
真相は
ฉันเองก็ไม่รู้แฮะ
千歳本人に聞いてみるしか
วิธีเดียวที่เราจะรู้ได้ก็คือการไปถามจิโตเซ
盗まれたままのパスポートに
ด้วยตัวเองนะ แล้วยังมีปัญหาเรื่องพาสปอร์ตของนายอยู่
まずは千歳って女を探すか。
ฉันคิดว่าจิโตเซเนี่ย
そうっすね。
นำหน้าเราไปเยอะเลย
富澤、
นั่นสินะครับ โทมิสวะ
盗んだパスポートを金に変えるには
ถ้าเกิดแกอยากเปลี่ยนพาสปอร์ตเป็นเงินแกจะไปที่ไหน
どんな手段？
まあ、業者に買い取ってもらうだろうな。
จริงๆมันก็มีตลาดมืดอะไรอารมณ์ประมาณนี้อยู่นะฮะมีด้วยเหรอ
業者？
盗品を買い取る連中がいるんだ。
ผู้คนเนี่ยมักจะซื้อสินค้าแปลกๆตลอดเวลานั่นแหละ
パスポートの買い取りなら、まあ、
และถ้าเกิดมันเป็นพาสปอร์ตแล้วก็
あいつだろうな。
なんてやつ。
ฉันพอจะรู้จักคนหนึ่งอยู่
ワイキキストリートでクソまずいタコストラックを出してる
ใครเหรอ เป็นคนที่ ดำเนินธุรกิจมืดอยู
ジェフって男だ。タコスはあくまで表向きでよ。
่ตรงถนนอะไรสักอย่างอ่านไม่ทันนะครับ
裏じゃスリやホームレスから盗品を買い取ってんだ。
อาจจะขายทาโก้เป็นร้านวางหน้าแต่ลูกค้าเขาจริงๆแล้วน่ะเป็นลูกค้า black market ทั้งนั้น
他人のパスポート買い取って何の 得になるんだ。
งั้นก็มีคนซื้อพาสปอร์ตด้วยงั้นหรอ
さあな、どっかに横流ししてるんだろ。
ไม่รู้แฮะมันอาจจะขายอีกครั้งหนึ่งที่อื่นก็ได้
千歳もそのジェフってのに
งั้นก็มีโอกาสที่เราจะเจอจิโตเซะ
カスガのパスポートを売ったかもしれねえな。
ที่ขายพาสปอร์ตนี้ให้กับคนคนนั้นสินะ
かもな。奴の裏稼業には日本人の客も少なくねえ。
เป็นไปได้นะครับ เขาน่ะขาย
あいつ、日本語ペラペラだ。
ลูกค้าญี่ปุ่นเยอะด้วย
富澤、
ค่อนข้างคล่องในภาษาทีเดียว
今からジェフのところに案内してくれるか。
โทมิสวะ พาเราไปเจอเขาได้เร็วแค่ไหน
今からかよ。
คุณอยากได้ตอนนี้เลยเหรอ
手がかりがあるなら
เราควรจะดำเนินการ ก่อนที่มันจะช้าเกินไป
今日はもう無理だ。
ผมคิดว่าไม่น่าไหวหรอกวันนี้นะ
よりにもよって月曜の夜の10時だからな。
ตอนนี้นะมัน 4 ทุ่มวันจันทร์แล้ว
連中に目つけられたらしまいだ。
ยังไม่อยากถูกจับด้วย หมายถึงถูกพวกยามาอินะโดยใครน่ะ คิดว่าน่าจะเป็นพวกยามาอิครับ
来てみろ。ちょうど出てきた。
ลองดูข้างล่างนะสิเดี๋ยวคุณก็จะรู้เอง ไอยามาอิใช่ไหมครับ ใช่ป่าวะ โอ้ อะไรอ่ะพวก homeless เหรออุ้ยมีกล้ามมีอะไรไม่น่าใช่นะครับ
なんだあいつら。
อะไรกันไอ้พวกนั้นใครกันอ่ะ
ハワイのマフィアだ。
พวก
バラクーダ。
มาเฟียท้องถิ่นของฮาวายน่ะเขาเรียกตัวเองว่าบาลาคูเลตแหละ
ここら一帯は連中の縄張りだ。
และถนนข้างล่างนั่นน่ะเป็นถนนของพวกมัน
組織の規模も新参者の病とは
เทียบกับพวกแก๊งเล็กๆของยามาอินะเทียบไม่ได้เลย
比べ物にならねえ。本社には国も人種もごちゃ混ぜなところだ。
เต็มไปด้วยหลากหลายวัฒนธรรม
普通マフィアってのは言語とか人種で固まるもんなんだがな。
แถมยังมีองค์กรอื่นๆอีก ทั้งเผ่าพันธุ์ทั้งภาษาทุกอย่างรวมกันอยู่ที่นั่น
じゃあなんでバラクーダなんて集団ができたんだ。
บาลาคูดัสนะครับผมโอเคอ่านผิด
連中にも共通点がある。
ทุกคนน่ะ
ほとんどが元ホームレスらしいんだ。
มีทุกสิ่งรวมกันคือทุกๆคนน่ะ homeless หมดเลย
ホームレスになった事情はそれぞれだろうが、
ทุกๆคนมีเหตุผลที่ยากลำบาก
そん時の無念とか怒りみてえなもんは、
แต่เมื่อวันรวมตัวกันเป็นกลุ่ม
連中にとっちゃ
รู้สึกแบบเดียวกัน
人種とか言語より
ประวัติความหลังน่ะไม่มีประโยชน์
ほど強いつながりなんだろう。
ไม่สนใจทั้งนั้น อยากจะทำอะไรก็ทำ
月曜の夜から火曜の朝まで、
ตั้งแต่วันจันทร์ตอนกลางคืนจนถึงวันอังคารวันตอนเช้า
奴らはああやって繁華街を練り歩くんだ。
ไอ้พวกนั้นน่ะจะเดินสวักไปมาแบบนั้นนั่นแหละ
ここは俺たちの縄張りだっつう
นั่นเป็นวิธีที่มันจะบอกกับคนอื่นๆว่านี่เมืองกูเว้ยแบบนั้นน่ะ
無言のアピール。盾つく奴が言おうもんなら
ถ้าเกิดมีใครพยายามจะท้าทายมันแล้วก็ พวกมันอัดเละแน่
開き？
อัดเลยเหรอ
連中を迂回して
ไม่มีวิธีอ้อมมันสักหน่อยเลยเหรอ
ジェフってやつのところに行けないのか。
いや、
วิธีที่เราจะไปเจอเจฟนะ
リスク承知ならいけねえこともねえけど。
เจฟคือเพื่อนโทมิสวะนะเมื่อกี้ผมอ่านไม่ทันนะทุกคน แบบนี้มันเสี่ยงอันตรายนิดหน่อยนะครับตรงนั้นมัน
おい、あそこ見ろ。
เอ้าไอคนนั้นนะ ไอคนเมื่อกี้ครับไอ pickpocket ครับ
おいおい、バラクーダが羽振りいいからって。
อย่าไปเดินใส่พวกมันแบบนั้นสิวะ
Yeah, I'll take care of it. Hey!
เอาแล้วไปขโมยเงินเหรอ
Not so fast, asshole.
เฮ้ย จะไปไหนไอ้เวนเฮ้ยผมขอโทษครับ
What's in your hand?
เฮ้ยทำอะไรของแกฮะอะไรอยู่ในมือนี่มันกระเป๋าฉัน โดนแล้ว ใครก็ได้ เฮ้ยกัดนี่มันแปลว่าทะลวงไส้เลยเหรอเฮ้ยเอางี้เลยเหรอ ตายเลยปะ พวกตนนะคาสกะไม่อยู่นิ่งแน่นอนนี่กูว่าแล้ว
バカ、
บ้าหรือไงเดี๋ยวก็โดนฆ่าหรอก
くそ。
ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้พวกคนดี <laughs> คาสกะวิ่งไปแล้วครับแบบนี้ก็ชัดเจนครับสู้แม่งทั้งแก๊งกับกูดูทรง ไอ้พวกนั้นมันดึงเขาไปที่ทางเหนือต้องรีบแล้วไป โอ้แป๊บหนึ่งนะต้องรีบงั้นน่ะมึงดูเลือดคุณคิริวก่อน <laughs> มาครับทูน่าสลัดจัดให้คุณคิริวเป็นหนึ่งดอกครับสวย เอาไปวิ่ง ทันไหมไม่รู้ครับผมอ้อมไอ้พวกหมอนี่ครับน่าจะนานเกินถ้าจะเอา อ้อมไปครับ วิ่งเร็วเหลือเกินครับ ไป โอ้โหนักเลงเยอะมากครับแถวนี้ เฮ้ยทางนี้นี่หว่าใช่ป่ะ โอ้โหแล้วเจอก่อนหนึ่งมาพวก lowlife มาเลยกรวก อุ้ยโอ้โหเอา backbreaker ไปครับ เอ้าทำไมมันถอยอย่างนั้น บาดจบเลยแค่ ควงหนึ่งที spacebar เอ้ย แตกหนึ่งสวยพี่สวยครับทุบคนซ้ำแล้วซ้ำคนล้มแบบนี้จัดไป
俺の番か。
โอเรโนบันเดอร์ balance style อะอันไหนคือ baller วะ
加減しねえぞ。
มาดูยังไงวะทุกคนผม ลืมว่ะ
シンプルに行くぜ。
เป็น balance แล้วกันครับ Heat Action ได้ไหม Proximity Bonus ครับยังไม่ได้ ถ้าขาน Back Attack สวยสวย ตายเลยครับทีเดียวเฮนเดอร์สัน ไอ้หนุ่ม หน้าบนแล้วคนไร้ใจอุ้ยโอ้โห ไม่ได้อะ เร็วเร็วเร็ว สวยครับซ้ำคนล้ม สมคนล้ำสมคนล้ำไปเลยฟอเรสโดนครับผม ไอ้แว่นโทมิสวะจะแตกแล้วครับ
悪くない。
ข้ามไปครับอุ้ยแววอัพสวยคุณคิริวเลือดเต็ม แต่ไม่สำหรับโทมิสวะเอามาเดินออกมาแล้ว โอ้โหนักเลง
Come on, bro. Leave his ass.
เป็นไงบ้างวะ มาไม่ทันนะครับเนี่ยมันเสร็จแล้วนะมันเสร็จเรื่องแล้ว เฮ้ยอย่าเพิ่งไปนะ ไปดู ไอ้คนนั้นก่อน เฮ้ย โอเคหรือเปล่า อุ้ย
待て。
รอเดี๋ยว
桐生さん。
คุณคิริว
お前らは見ない方がいい。
ฉันไม่อยากให้แกเห็นนะ ไม่เลยสักนิดโอ้โห เฮ้ยมันโหดอย่างนั้นเลยเหรอ
あいつは大丈夫なのかよ。
เฮ้ยนี่มันโอเคหรือไม่โอเคกันแน่เฮ้ยอย่าเข้าไปชิบหายแล้ว โหไหลเลยครับ
ひでえ。
โหดร้ายชิบ
マジで開きなのか。
นี่มันปาดพวกนั้นออกมาจริงๆด้วยเหรอตามที่ทงมิซาวะเล่าเลยครับคือ gut มันแปลว่าล้วงท้องนะครับ
連中 に見つかったら厄介。すぐにここから離れるぞ。
แม่งเอ้ยรีบไปเร็วไม่งั้นโดนมันแน่เร็วเร็วเข้ายืนไหวไหม
急げ。行くぞ。
ไปเร็ว เชี่ยโอ้มันโหดอย่างนี้เลยครับตำรวจเลยกลัวนะทุกคนนะคือ gut นะครับทุกคนมันแปลว่าล้วงท้องนั่นแหละนะครับ gutted อะแต่คือผมนึกว่ามันอัดเฉยๆไม่คิดว่ามันโหดขนาดดูแนวเกมดิทุกคน มึงฮาขนาดนี้มาสอนกูอโลฮา
あれがバラクーダの見せしめ、
แม่งล้วงงี้เลยครับโอ้โหกูกลัวจัดเมื่อกี้
通称開きだ。
แม่งเอ้ย
俺も実際見るのは初めてだ。
อันที่จริงนะฉันเคยได้ยินเรื่องราวพวกนี้มาก่อน
まさかあんなひでえなんてよ。
ยังไม่เคยเจอของจริงแบบนี้เลย
大丈夫か、富澤。
โอเคไหมเนี่ยโทมิสวะ
大きなお世話だ。
แง่อยู่แล้วฉันต้องไม่โอเค
バラクーダに喧嘩を売って殺されたところで
ถ้าเกิดเราเลือกสู้กับไอ้พวกบาราคูดัสแล้วก็พวกนั้นมันเหมือนจะกินเราทั้งเป็นเลย
同情する奴はいねえ。警察だってうやむやに処理するだけだ。
แถมพวกตำรวจก็ไม่กล้าสู้กับพวกมันอีก
あんなのが野放しにされてるってのか。
จะบอกว่าไอ้ตำรวจพวกนี้ปล่อยฆาตกรพวกนี้เดินง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
触らな神のたたりなしってやつだ。
อย่างที่เขาบอกนั่นแหละ
日本のヤクザだって
ปล่อยพวกหมาบ้าให้นอนนิ่งๆดีกว่า
扱い似たようなもんだろ。悪いことは言わねえ。
ได้ยินข่าวลือแบบเดียวกันมาจากญี่ปุ่นเหมือนกันนี่
今日も引き上げよ
ก็นี่แหละนะเจ้าถิ่น
う。いくらあんたらでも連中丸ごと相手にするの無茶だろ。
คุณจะแข็งแกร่งกันแค่ไหนก็ตามไม่มีทางที่จะสู้กับกองทัพพวกมันได้หรอก
ああ、わかった。
เข้าใจแล้วแหละ ก็น่าจะต้องนอนพักกันก่อนนะครับดูจากทรงนะแม่งไม่ไหวหรอกแม่งโหดกันเกินมันจับฆ่าเลยอะทุกคน
ああ。
ขอโทษทีนะเมื่อกี้จอดับนิดหน่อย <laughs> ไอ้พวกบาราคูดัสน่ะนะเมื่อกี้ นี่ ยังอยากพูดถึงเรื่องที่พวกมันทำอยู่อีกเหรอ หรือเรื่องที่พวกมันหนีไปได้ ยังไงก็ตามเนี่ยการพูดถึงเรื่องพวกนี้เนี่ยช่วยอะไรไม่ได้หรอก ก็จริงนะ เราอยากหยุดมันแค่ไหนก็ตามเราจำเป็นที่จะต้องโฟกัสกับภารกิจของเราก่อน ไอคนที่ชื่อเจฟที่นายพูดถึงนะ เขาขายของที่ถูกขโมยมาใช่ไหม ใช่ครับ เป็น ร้านขายคาโก้อยู่ที่ไวคิกี้สตรีทอยู่ที่ทางเหนือ อยากไปกันหรือยังอะเข้าใจแล้วแหละ ถ้างั้นก็ต้องตามนั้นแล้วกัน ไปเอาพาสปอร์ตคืนมาก่อนดีกว่า โอเคนะครับทุกคน
気分が乗ってきたぜ。
สำหรับ part นี้นะครับขออนุญาตสั้นนิดนึงนะทุกคนเนื่องจากว่าผมยังไม่ค่อยสบายนักเท่าไหร่นะครับเจ็บคอนิดหน่อยนะครับเนื่องจากว่าเราทำไม่ใช่เรานะผมเนี่ยแหละนะครับทำคนเดียวตัดคนเดียวลงคนเดียว นะฮะทำทั้งยากุซ่าแล้วก็ในส่วนของจูจูสึไคเซ็นนะครับผมเพื่อให้น้องๆพี่ๆเพื่อนๆทุกคนมีอะไรดูนะครับก็ อย่างที่ผมบอกในทุกๆคลิปนะครับผมอยากที่จะคุยกับทุกๆคนนะครับคอมเมนต์ด้านล่างนะอยากดูอะไรนะครับผมว่าใน EP ที่แล้วนะครับใน EP ของจูจูสึมีคนมาขอ Yakuza Zero อยู่เหมือนกัน ซึ่งผมก็สนใจนะครับแล้วก็เตรียม add ไว้ใน list และ list แผน ก็ เอาเป็นว่ามีอะไรมาคุยกันด้านล่างนะผมอยากรู้อยากอะไรก็ลองถามกันมาดูได้นะครับพูดคุยกันข้างล่างลองถามคนดูคนอื่น หรือว่า ผมพูดอะไรผิดไปให้ความรู้ผมด้านล่างได้เหมือนกันนะครับผมโอเค คิดถึงทุกคนมากนะครับ รักทุกคนมากอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์นะครับผมทั้งคนดูเก่าและคนดูใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับผมไว้พบเจอกันใหม่ใน EP หน้ากับคาสกะอิจิบังแล้วไว้เจอกันนะครับเจอนักเลงวิ่งหนีไปหนึ่งเจอกันบ๊ายบายยาย